สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแอปพลิเคชันที่เอาไว้ช่วยในการจัดการแรมรวมไปถึงจัดการไฟล์ขยะต่างๆ ภายในตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆเองนะคะ วันนี้แอมก็เลยมี1แอปพลิเคชันค่ะ ที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจัดการไฟล์ขยะรวมไปถึงแรมภายในตัวเครื่อง หรือว่าเคลียร์ cache ต่างๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆด้วย ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นก็คือ The Cleaner ค่ะ ที่แอปพลิเคชันนี้จะมาพร้อมกับ UI ที่มีหน้าตาสวยงามค่ะ แล้วก็มีการจัดส่วนต่างๆ ไว้ได้อย่างเป็นหมวดหมู่ทำให้ง่ายต่อการใช้งานมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของ RAM หรือว่า Memory นั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้งานตัวเครื่อง หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ค้างไว้เยอะๆแล้วก็จะทำให้ตัวเครื่องนะคะ อาจจะมีอาการหน่วงบ้างหรือว่าช้าไปบ้างนะคะ เราก็สามารถเคลียร์แรมได้ค่ะ โดยที่เข้าไปที่แอปพลิเคชันนี้ แล้วกดไปที่การเคลียร์แรมค่ะ ปริมาณของแรมที่สามารถกู้คืนได้ จะแสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ รวมไปถึงจะสามารถแสดงระยะเวลาที่เราได้ทำการเคลียร์แรมไปแล้วด้วย ว่าเราได้เคลียร์ไปแล้วเมื่อกี่นาทีที่ผ่านมา หรือว่ากี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ในส่วนที่2นะคะ ส่วนถัดมานี้จะเป็นส่วนของ storage ค่ะ ที่ทำให้เราสามารถจัดการกับไฟล์ขยะต่างๆ รวมไปถึงการเคลียร์ cache ของแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ด้วยค่ะ และส่วนที่3นะคะจะเป็นส่วนที่แสดงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราติดตั้งภายในตัวเครื่องนั้น ต้องการเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ของเรา ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะแสดงให้เราได้ทราบค่ะ ว่าแอปพลิเคชันที่เราได้ติดตั้งมานั้น จะขอเข้าถึงส่วนใดของโทรศัพท์เราบ้าง อย่างเช่นบางทีที่อินเทอร์เน็ตของเราไหลโดยที่ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมคะ เราก็สามารถเข้ามาเช็คได้ค่ะว่าเกิดจากแอปพลิเคชันใดบ้างภายในเครื่อง และนอกจากทั้งหมดที่แอมได้พูดมานะคะ เพื่อนๆก็ยังสามารถเข้าไปที่ตั้งค่า เพื่อตั้ง notification ได้อีกด้วยค่ะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำการเคลียร์แรมตอนไหน อย่างเช่นทุกๆ 2 ชั่วโมง ทุกๆวัน หรือว่าทุกๆ 2 วัน ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนธีมได้ตามใจชอบนะคะ ซึ่งบางธีมนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่ะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เล่นเกมแล้วก็อาจจะมีหลายๆเกมที่เพื่อนๆเล่นอยู่แล้วรู้สึกว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วมันค้างใช่ไหมคะ ตัวแอปเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Game Booster ที่ช่วย boost ความเร็วให้กับเกมของเพื่อนๆได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ การเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสร้างเป็น widget ไว้ที่หน้าจอหลักได้อีกด้วยทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel SPECPHONE TV นะคะ สวัสดีค่ะ